แทบไม่ต้องล้างจาน ไปตายอดตายอยากมาจากที่ไหนกันครับ
ระดับลูกสาว ซี อี โอ จะกินหม่าล่าทั้งทีจะกินธรรมดาได้ยังไงคะ
Baby，无奈的天气，好想找东西，让我从两个伤口，我又接受
ต้องที่นี่เลยค่ะ สุกี้ล่าเม่ยหม่าล่าทั้ง DIY และนี่คือหม่าล่าทั่งสไตล์ลูกสาว ซี อี โอ เมนูที่นี่เขาพรีเมียมมากค่ะ ราคาสบายกระเป๋าสุดๆ วัตถุดิบที่นี่นะคะ คุณภาพดีทำสดใหม่ทุกวันจานต่อจาน สดทุกคำรสชาติเข้มข้นถึงใจแน่นอนค่ะ เมนูใหม่ของที่นี่ที่เอิญอยากจะนำเสนอทุกคนมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือปลากระพงต้มผักกาดดอง เพราะว่าที่นี่ใช้ปลากระพงสดแล่ใหม่ทุกวัน ทอดให้หอม และนำไปต้มกับน้ำซุปที่เคี่ยวนานทำให้รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แฟนเอิญชอบเมนูนี้มากมาทีไรเขาสั่งกินตลอดเลยค่ะ
อาหารร้านนี้ อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว น้ำแข็งเย็นทุกก้อน ข้าวสวยเรียงเม็ด เหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ คุณพิรมนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ อร่อยทุกอย่าง แทบไม่ต้องล้างจาน ไปตายอดตายอยากมาจากที่ไหนกันครับ
และยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคนเขามีหม่าล่าทั่งขีดละ สี่สิบเก้า บาท บอกเลยนะคะ วัตถุดิบที่นี่สดใหม่ทุกวันนี่นะคะ คือเซตที่เอิญเลือกมาไม่รอช้าค่ะไปเลือกน้ำซุปกันเลยดีกว่า และน้ำซุปที่นี่นะคะ มีให้เลือกถึง ห้า รสชาติ แก่น้ำซุปหม่าล่ากระดูกหมู น้ำซุปหม่าล่าสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ น้ำซุปต้มยำ น้ำซุปกระดูกหมู หรือจะเป็นหม่าล่าผัดแห้งที่นี่ก็มีนะคะ และชอบน้ำจิ้มสูตรไหนก็สามารถตักได้เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ หม่าล่าผัดแห้งน่ากินมากๆ ตัวน้ำซอสหม่าล่าเขาเคลือบทุกอนูของเส้นเลยค่ะทุกคน สายหม่าล่า lover ห้ามพลาดกับเมนูนี้ ใครที่ไม่ชอบทานหม่าล่าแบบแห้งนะคะ แนะนำเป็นแบบน้ำเอิญเลือกมาเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้บอกเลยว่าฟินมากๆ จิ้มเขามีให้เลือกสองรสชาติเอิญเลือกมาทั้งสองเลยเพราะว่ามันอร่อยมาก และใครที่อยากมากินแบบลูกสาว ซี อี โอ นะคะ มาได้ที่เดอะมอลล์โคราชชั้นหนึ่งร้านอยู่ข้างลิฟต์เลย ยังไม่หมดแค่นี้ ใครไม่สะดวกมาทานที่ร้านสามารถสั่ง ไลน์ แมน Delivery ได้ พร้อมอร่อยฟินถึงหน้าบ้าน กดสั่งได้เลยตอนนี้ของอร่อยไม่รอใคร